สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวล่างตรงๆนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับมาดูวิธีการคำนวณนะครับในสูตรที่1นะครับจะใช้หลักร้อยบนบวก10บนบวกหน่วยบน3ครั้งบวก10ล่าง5ครั้งนะครับบวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3บวก2มีตัวเด่น5มีตัวเด่นอยู่3ตัวนะครับสูตรที่2ใช้หลักร้อยบนบวกกัน6ครั้งบวก10บนบวกหน่วยบน2ครั้งนะครับบวก10ล่าง2ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3บวก5มีตัวเด่นอยู่3ตัวเช่นกันเอามาดูย้อนหลังนะครับงวดแรกสูตรที่1คำนวณได้146สูตรที่2คำนวณได้694นำ2สูตรนี้มาจับคู่กันจะได้9ชุดตรงนะครับรางวัลงวดนี้2ตัวล่างลาวพัฒนาออก16หลัก10เลข1หลักหน่วยเลข6ก็ถูกนะครับงวดแรกนะครับงวดถัดมานะครับหลัก10 924หลักหน่วย361ออก41นะครับหลัก10เลข4หลักหน่วยเลข1นะครับงวดถัดมานะครับหลัก10ได้035หลักหน่วยได้472นะครับออก37หลัก10เลข3หลักหน่วยเลข7นะครับงวดถัดมาหลัก10ล่างได้924หลักหน่วยนะครับได้361ออก91หลัก10เลข9หลักหน่วยเลข1งวดถัดมานะครับหลัก10ได้924หลักหน่วยได้816ออก26หลัก10เลข2หลักหน่วยเลข6งวดถัดมานะครับคำนวณได้257กับ038ออก78หลัก10เลข7หลักหน่วยเลข8แล้วก็งวดถัดมาหลัก10ได้924หลักหน่วยได้705แล้วออก45หลัก10เลข4หลักหน่วยเลข5ก็ถูกนะครับเอางวดล่าสุดหลัก10ล่างคำนวณได้146หลักหน่วยล่างคำนวณได้472แล้วออก64หลัก10เลข6หลักหน่วยเลข4ก็ถูกนะครับสถิติย้อนหลังที่ผมทำให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดมันเข้าดีหมดมาดูตัวเลขในวันนี้นะครับว่า10ล่างหน่วยล่างทั้ง2สูตรได้เลขอะไรนะครับสูตรที่1มาคำนวณหลัก10ก่อนนะครับเอาผลรางวัลที่ออกคือ4 4 0 2ตัวล่าง6 4ตั้งนะครับสูตรแรกหลักร้อยบน1ครั้งหลัก10บน1ครั้งนะครับหลักหน่วยบนตรงนี้3ครั้งแล้วก็บวกหลัก10ล่างตรงนี้5ครั้ง สูตรจะบวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3บวก2ดังนั้นตัวแรกเลข4บวกหลัก10ก็เลข4บวกหลักหน่วยบน3ครั้ง0บวกกัน3ครั้งได้0บวกหลัก10ล่าง6ครั้ง5 6 30แล้วบวกเลขคงที่คือเลข4ตรงนี้ เท่ากับ4บวก4ได้8 8บวก30ได้38 38บวก4 38บวก4ได้42ได้เลข2เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร บวก3บวก2 2บวก3ได้5 5บวก2ได้7ได้257นะครับได้257ดังนั้นสูตรที่1ตรงนี้2 5 7นี่คือตัวเด่น ที่คาดว่าจะมาในหลัก10ล่างนะครับมาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ในสูตรที่2ก็เอาผลรางวัลในงวดที่ผ่านมาก็คือ4 4 0 6 4ตั้ง สูตรที่2ในหลักร้อยบนบวกกัน6ครั้งนะครับ บวกหลัก10บน1ครั้งบวกหลักหน่วยบนตรงนี้2ครั้ง บวกหลัก10ล่างตรงนี้2ครั้งนะครับ เท่ากับ x บวก3บวก5ตัวแรก6 4 24ตัวที่2เลข4แล้วก็เลข0นี่บวกกัน2ครั้งได้0 6 2 12เท่ากับ24บวก4ได้28 28มาบวกอีก2ได้30 30บวกอีก1ก็40ได้เลข0ตัวแรก0บวก3บวก5 0บวก3ได้3 3บวก5ได้8ได้038ก็ได้ตัวเลขครบทั้ง2สูตรนะครับหลัก10ได้2 2 5 7หลักหน่วยได้038นำทั้ง2สูตรมาจับคู่กันนะครับ มี2 2 5 7กับ0 3 8นะครับ จับคู่2ตัวล่าง ตรงๆนะครับก็ลาวพัฒนา ได้2 0 23 28 50 53 58 70 73 78นะครับ ตรงนี้ก็ รอผลออกนะครับ วันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 2568 นะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมยืนยันไว้นะครับ มันจะเด่นอยู่ที่ 70 นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบนะครับ ในชุดสรุปก็เห็นได้ว่าผมเน้นอยู่ตัวเดียวนะครับ หรือถ้าใครชอบตัวอื่นก็ได้นะครับ ถ้า 7 เพราะว่ามันจะเด่นอยู่ประมาณ 78 คือถ้า 70 ไม่มาก็อาจจะเป็น 80 ได้นะครับ มันอาจจะตัวใดตัวหนึ่งในนี้ แล้วแต่ว่าใครชอบตัวไหนนะครับ แต่ผมเน้นอยู่ที่ 70 ตัวนี้นะครับ ยืนยันนอนยันนะครับ 70 ล่างอ่ะเดี๋ยวบางท่านบอกว่ายืนยันข้างบนให้หน่อยเนาะ ข้างบนนี้ผมชอบ อันนั้นผมชอบ 48 บนนะครับ ใครชอบตัวไหนนะครับ 3 ตัวบนก็คือ 048 นะนี่คือ 3 ตัวนะครับ ถ้าเรียงก็เป็น 70 นะครับ 7048 นี่คือ 5 ตัว ก็ 4 ตัวนะครับ แต่ว่าใครชอบตัวไหนนะครับ ลอง พิจารณาดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะ ขอให้โชคดีนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะว่าจะยืนยันแต่ล่างอย่างเดียวนะครับ ยืนยันล่างตัวเดียวชุดเดียว 2 ตัวบนก็ยืนยันชุดเดียวคือ 48 0 4 8 อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่อยู่ในชุดสรุปนะครับ 70 นี่นะครับ ในชุดสรุปเนี่ยผมก็จะติ๊กไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ48ตัวนี้คือตัวเด่น ในชุด3ตัวก็จะมี0 4 8ถ้า4ไม่มาก็อาจจะเป็น3นะครับแต่ผมเน้นอยู่ที่0 4 8นะครับ2ตัวล่างเน้นชุดเดียว70จะมีติดหรือเปล่าวันนี้ ก็ต้องรอดูนะครับรอดูผลที่ออกเนาะ ครับขอให้โชคดีนะครับวันนี้ ขอให้โชคดีนะครับ รอดูผลนะถ้ามา ทางใดทางหนึ่งก็ดีนะอย่าเพิ่งหลุดแล้วกัน <laughs> นะอย่าเพิ่งหลุดนะพอไม่ใช่ว่าพอลงแล้วไม่ออกนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับซึ่งสูตร มันไม่ได้มีแค่นี้นะมีเป็น10 สูตรนะแต่ผมก็เลือกมาสูตรนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกงวดนี้นะครับ คำเตือนนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายตัวเลข อาจจะออกตัวไหนในวันนี้ผมก็ไม่ได้ทราบล่วงหน้านะครับผมแค่เลือกสูตรที่ตัวเองชอบเอามาลงแบ่งปันให้ดูเป็นแนวทางก็หวังว่ามันน่าจะมาใน2สูตรนี้ใน ชุด2ตัวล่างในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปลง10หน่วยบนให้ดูสูตรใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ